ฮัลโหล สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง nl nana นะคะสำหรับวันนี้นะคะเราพาทุกคนมารีวิวอาหารกันอีกแล้วนะคะสำหรับร้านอาหารที่เราพาทุกคนมารีวิวในวันนี้ ชื่อว่า Yu Ting Yuan นะคะ จะเป็นร้านอาหารแนวติ่มซำนั่นเองถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบแนวอาหารจีนชอบติ่มซำอะไรอย่างนี้ ติดตามชมให้จบคลิปด้วยนะคะ ความประทับใจที่นี่คือหลอดใช้เป็นหลอดแก้วนะคะทุกคน Save the world Save plastic นะคะ มาที่จานแรกนะคะ abalone นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหอยเป๋าฮื้อโปะอยู่บนทาร์ตนะคะ แล้วก็ข้างในจะเป็นไส้หมูแดงเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอร่อยไหมอืม เหมือนกินขนมขนมของคาวอ่ะ คือตรงทาร์ตอะมันจะเป็นเหมือนทาร์ตขนมเลยเป็นแบบบิสกิต แล้วก็หอยเป๋าฮื้อจะมีกลิ่นคาวๆด้วยอร่อย อันนี้มากันอย่างที่สองนะคะ เราจะมากันที่ติ่มซำก็สำหรับจานนี้นะคะ อาหารเป็นอาหารทะเล คือสดมากเขาบอกว่าเพิ่งมาลงเมื่อเช้านี้เองนะ เป็นแบบกุ้ง lobster นะคะ เออข้างล่างเป็นปูเฮ้ยคือแบบกุ้งแบบยังเด้งๆอยู่เลยแต่มันคำใหญ่มากเลยอะทุกคนเหมือนกินทะเลเข้าไปทั้งคำกลิ่นมันแบบทะเลมากคือกุ้งมันแบบเด้งเด้งเด้งมากเลยเอออร่อยอะก็คือมันเหมือนขนมจีบนะ แต่ว่ามันสดกว่า นี่เสี่ยวหลงเปานะคะ อร่อยอ่ะอันนี้คือแบบมันต้องกินทุกอย่างเข้าไปพร้อมกันอ่ะ แต่อย่าลืมใส่อันนี้ด้วยจิ๊กโฉ่วคือพอใส่จิ๊กโฉ่วลงไปคือทุกอย่างคือมันแบบเข้ากันมาก อร่อยมาก มาต่อกันที่อย่างถัดไปนะคะ ขนมผักกาดนะคะ อืม มีทรัฟเฟิลแล้วข้างในมันเป็นคือผักกาดนั่นน่ะไอ้ที่มันเป็นไส้ๆอ่ะ แล้วข้างนอกมันเหมือนเป็นแบบ เหมือนทานขนมปังกลิ่นทรัฟเฟิลอร่อยมาก มาแล้วเรามาตบท้ายกันที่ของหนักนะคะ คือหมูแดงกับหมูกรอบเดี๋ยวเราจะลองชิมหมูกรอบกันคือชอบหมูกรอบมาก แต่เขาบอกว่าที่นี่คือหมูกรอบคือเด็ดมากๆ ใส่มัสตาร์ดด้วยแข็ง หมูแดง หมูแดงคือแบบมันเป็นก้อนๆเลยอะ เฉยๆอ่ะ จะตกอีกแล้วนะเนี่ย สุดท้ายนะคะ เป็น complimentary ของทางร้าน ข้างในเหมือนเป็นไส้ถั่ว ก็สำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็จบลงไปเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ subscribe ให้เราด้วยนะคะ แล้วเรามาเจอกันคลิปต่อไปค่ะ